นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะนะคะวันนี้เป็นวันเปิดเรียน ภาคแรกนะคะเอ้ยภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ให้แนะนำตัวแต่ละคนค่ะว่าใครชื่ออะไรบ้างคะคนแรกค่ะ
ครับผมเด็กชายออมสินคงแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย
แล้วเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนคะ
อ๋อเจ็บเจ็บจริง สวัสดีเพื่อนทุกคน ยังคิดถึง ชื่ออะไรวะ ยังคิดถึงบีมได้ไหมยังจำบีมได้ไหมบีมรักทุกคนมากเลยนะ
ยังคิดถึงบีมได้ไหม
วันนี้
ยังคิดถึงบีมได้ไหม
อากาศดีดีแต่รู้สึกว่าจะมีคนไม่ดีอยู่ด้วยเช่นพวกปลวกพวกริษยาพวกฝันที่อยากเป็นแพทย์สยาต่างๆ
คิดถึงบีม
เออ
เป็นไร
ไปพักเที่ยงได้ค่ะ
ขี้ติดคอ
โรคอ้วนระบาดอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
สีเลิศอังคณา จีเลิศ
สีดีเลิศ
มันเขียนว่าอังคณา
สลับกัน
คือพวกบอกกู
พี่แกวันนี้อาหารก็อร่อยอาจารย์ทำอะไรกินก็อร่อยอุ้ยสะดุด ไอ้พวกนี้ไม่เอากูเลย
เธอทำอะไรของเธอนะบีมทำเอาตกใจไปหมด
นี่ <laughs> แล้วก็เราก็ความรักของเธอนั่นแหละ
รักใคร
รักภูมิไง
บ้า
เกลียดจางคนปากไม่ตรงกับใจนี่รีบทำงานซะเดี๋ยวมันไม่ทันเอารู้ไหมวันนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันเขินไปหมด
เขินใครเหรอ
เป็นไร เขินเดฟเฮ้ย
แรงเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
เนี่ย ฉันเชื่อดีนะ
งาดำ
เธอ ใช่ไหม สักเรื่องได้ไหมอยู่นี่นี่
เสือกจอก
ฉันมีเรื่องจะบอกเธอว่า ฉันได้ยินข่าวว่าภูมิใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าภูมิของใคร เธอฉันขอฝากหน่อยนะว่าอย่ายุ่ง
แล้วภูมิก็ใช่ของเธอเหรอจ๊ะหลอน
แล้วตอบว่าใช่ล่ะ
เอาใช่ก็เรื่องของเธอดี
เอาเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ
เออเรื่องของเธอไงไม่ใช่เรื่องของฉัน
เออ เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอไง
ก็เรื่องของเธอไงมันไม่ใช่เรื่องของฉัน
เรื่องของฉันไง
สรุปมึงจะเสือกเรื่องของเขาได้ไหมอีบีม
โอ้
อีดอก
บ้า
ไปเลยพวกขาดสารอาหาร
รำคาญ
สวย
หน้าอย่างกับปวก ดู หน้าอย่างกับปวกโลนไป รู้ว่ามีหน้าใครจะอยากเอามันวะ
ไม่รู้ว่ะ
ช่างมันเถอะทำงาน